โคตรจะมาบ่ไอ้ โคตรจะมาบ่ มาแม่ลูกลูกแม่เนาะ ผมจะมาบ่ครับนี่เพราะว่า มันมันบ่เปื้อนปานใดนะ <laughs> เอาไปตัวสุดท้ายพี่น้องครับเดี๋ยวสิออกแล้วที่นี่แม่ลูกลูกแม่ เอาเอาอีนั่น โปะลงมาเดี๋ยว อึ๊บ <laughs> ทิ้งกับระเบิดถอยก่อน <laughs> อึ๊บ อึ๊บเออเอา ขี่ออกเรียบร้อยแล้วที่นี่ <laughs> ไล่ไปแล้วห้องไป ห้องไป
สามห้า
เศร้าหา
สามห้า
สามสิบห้าเอา ได้ลูกมาสองตัวแล้วตัวนี้ตัวที่สองที่นอตัวที่ลูกมันตัวนี้ ตัวที่สอง เบิ่งเขาพี่น้องครับเศร้าหาเอ้ยสามหาเนาะ สามหาบ่ สามสิบห้าเด้อ แม่ลูกลูกแม่ลูกยาวๆครับเนื้อหนังดีๆครับพี่น้องครับ โตโยคนมานี่ <coughs> โอ้ยทายยากเลยพี่น้องครับวันนี้ ฝนมาอีกแล้วรอบนึงมาที่นี่
พอฝนตกตกในแลนด์ออกมา
โอ้ยผมก็ อยู่ราศีฝนตกเลยล่ะ หอดนี่หอดบัดสมปอยเนาะเอ้ยหอดหัวสร้างแล้วว่าตก ตายตายเลยนี่ มันเปื่อนง่วเนาะจะได้มาเบอร์กันมาไปซื้อลงเฟซให้ เฟซบุ๊กเอาเบอร์ให้ก่อนโทรศัพท์
แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หกห้าสาม
หกห้าสาม
สี่ห้าสี่สอง
สี่ห้าสี่สองสามสิบห้า ง่วบ่ถือขี้ต้มเลยพี่น้อง <laughs> วันนี้ว่าฝนสิบ่ตกเครื่องดีอยู่พี่น้องหางใหญ่เอา เบิดละคนซื้อมื้อนี้ <laughs> สองโมงเช้าละ มีแต่ในห้อยอยู่คนเดียวพี่น้องครับเพราะว่า มันมันเปื้อนมาที่นี่ มื้อนี้นั้นในห้างจากทั้งไอ้อรัญญประเทศก็มาอยู่พี่น้องครับมันมันก็มาซื้องัวใหญ่นี่แหละคือเก่าแต่งัวใหญ่มันบ่มีมื้อนี้มันมีแต่งัวเลี้ยงมื้อนี้ ครับ มีแต่งัวเลี้ยงกันมื้อนี้ ตัวนี้สามสิบห้าได้พี่น้องคันอยากได้ก็โทรมาหาเพิ่นเอาเมื่อกี้เบอร์เบอร์เมื่อกี้นะ ไปแล้วเว้ย กลับกันเด้อพี่น้องครับ ขออนุญาตกราบลาพี่ก้าน้อง บ่คือบ่คือมื้อนี้ครับพี่น้องมันเละมันเละ